วันนี้นะครับผมจะมารีวิว หลังจากที่ผ่านการใช้งาน Qiaodan Kungfu Pro ไปนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆติดตาม channel ของผมก่อนหน้านี้นะฮะ ก็จะเห็นการ unboxing ครั้งแรกนะครับ แล้วก็การ on feet ครั้งแรกนะครับ ทดสอบการวิ่ง วันนี้นะฮะผมใช้ เจ้าสีม่วงนี้นะฮะ ขอเรียกว่าเจ้าฟรีเซอร์แล้วกันนะครับ เพราะว่าทาง ไม่รู้ว่าชาวเน็ตคนไหนนะฮะเอารองเท้าคู่นี้เนี่ยไปเปรียบเทียบสีกับฟรีเซอร์ในการ์ตูนเรื่องดราก้อนบอลเนี่ยเหมือนเดะนะฮะ กับอีกรุ่นที่เป็นสีชมพู รุ่นเดียวกันที่เป็นสีชมพูก็คล้ายๆกับจอมันบูนะฮะ ใครที่ชอบดราก้อนบอลก็น่าจะชื่นชอบนะฮะเหมือนผมนะครับ เสียดายสีออกใหม่ สีส้ม เพิ่งออกมาเมื่อประมาณไม่กี่สัปดาห์ก่อนนะฮะหลังจากผมได้คู่นี้มาแล้วนะครับ ผมชื่นชอบโงกุลนะฮะหรือโกคูมากนะฮะ ก็มองไว้นะฮะอาจจะมีอีกสักคู่นะฮะ เพราะอะไรนะฮะทำไมถึงต้องซื้อรุ่นเดียวกันซ้ำ สีมาอีกครั้งเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ หลังจากผมใส่คู่นี้วันนี้รวมทั้งใส่วันนี้นะฮะที่ผมวิ่งเสร็จไปหมาดๆเช้านี้นะครับ คู่นี้เนี่ย ศักยภาพประสิทธิภาพที่มันให้กับผมนะฮะผมว่ามัน เป็นรองเน็กเปอร์เซ็นต์อยู่นิดเดียวนะครับ เหมือนกับเพื่อนๆหลายคนที่เขียนรีวิวใน Facebook วันนี้ผมวิ่งในรูปแบบของการวิ่ง tempo 5 กิโลนะครับ บนเส้นทางแบบนี้นะฮะทางอย่างเงี้ยนะฮะทางถนนอย่างนี้นะฮะ วนรอบ ตึกสำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับ ประมาณ 7-8 รอบนะฮะได้ 5 กิโล <coughs> KungfuPro คู่นี้นะครับ พาผมวิ่งไปได้เรื่อยๆนะฮะด้วยความเร็วที่ วิ่งและสนุกฮะมันเด้งและดีดโฟมตัวนี้เนี่ยผมว่ามัน สูสีกับโฟม พีเบกของทางค่าย <coughs> nike หรือว่าซาคอนี่เลยนะครับ เพื่อนๆดู เอาโซด้านล่างแล้วคงจะงงว่ามีอะไรนะฮะนี่ฮะ ผมวิ่งไปแล้ว 25 กิโลด้วยคู่นี้เนี่ย pace เฉลี่ยที่ผมวิ่งเนี่ย pace 3 ไปปลายไปจนถึง 4.3 นะฮะไม่ช้ากว่านี้นะครับ สังเกตว่าผมติดกันสึกให้กับ เจ้าฟรีเซอร์คู่นี้เนี่ย ดังนั้นเนี่ย ร่องรอยที่มันจะสึก จะถลอก มันเลยไม่ค่อยมีนะฮะ นี่นะฮะ แผ่นกันสึกก็แปะ กันหินกรวดปักนะฮะได้ดีนะครับ ผม วิ่ง ถึงแม้จะวิ่งใช้คู่นี้วิ่งด้วยย่านความถี่ที่ว่านะฮะแต่ ก็งงฮะไม่แน่ใจว่าผมเป็นคนเท้าล้มหรือเปล่า มันก็จะสึกตรงบริเวณ ส้นเท้าด้านนอกนะฮะทุกคู่เนี่ยผมเลยต้องเสริมแผ่นกันสึกไปอีกชั้นหนึ่ง นี่ผมจะติดกันสึกไปอีกชั้นหนึ่งให้มันหนาขึ้นนะฮะ ดังนั้นมันก็ไม่ได้บอบบางอย่างที่ใครว่านะครับ มองภายนอกถ้าเราไม่ติดกันสึกอาจจะดูบางๆนะฮะเนี่ย เอาโซยางใสๆนะ ผมเลยเพิ่มความทนทาน แล้วก็ติดกันสึกไปเนี่ย ก็ไม่มีผลนะฮะวิ่งถนนอย่างนี้เนี่ยก็วิ่งไปเรื่อยๆนะฮะอย่างที่ผมว่าเมื่อกี้เนี่ยวันนี้ผมวิ่งในลักษณะของ tempo 5 กิโลนะครับ ก็ไม่ได้ลื่นนะฮะมันจะมีทางโค้งหักศอกตรงนู้นเนี่ยผมก็หักโค้งเข้ามาก็ไม่ได้ลื่นแต่อย่างใดนะฮะเพราะรองเท้ามันเด้งนะฮะถ้าเรา control การวิ่งของเราได้มันก็ไปเรื่อยๆนะครับ น่าประทับใจอย่างยิ่งนะฮะผมเทียบกับ <coughs> Nike Tempo นะฮะ ที่ผมซื้อมาใช้ซ้อมเนี่ยกะว่าจะเป็นคู่ซ้อมวิ่งประจำสัปดาห์หนึ่งเนี่ยคงใส่2วันนะครับปรากฏว่าตอนนี้ผมลืมเจ้า Tempo ไปเลยนะฮะเพราะใส่คู่นี้แล้วสนุกมากกว่าเยอะเลยนะครับกลายเป็นรองเท้าที่ราคาไม่แพง และมันให้ ประสิทธิภาพที่ดี ยิ่งเลยนะฮะทั้งนุ่มทั้งเด้งใส่วิ่งช้าก็ดีนะครับเดี๋ยวผมไปให้เพื่อนๆดูการวิ่งกับผมเช้านี้ว่าเป็นยังไงนะครับ วันนี้ผมวิ่งไปลักษณะวิ่ง tempo 5 กิโลนะครับ ตอนวิ่งเนี่ยผม จะใช้ รอบขาคงที่ไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็จะลองเร่งความเร็วขึ้นทีละนิดนะฮะโดยผมไม่ได้ดูนาฬิกาเลยนะครับ วันนี้มันเป็นการวิ่งแบบ negative speed นะฮะคือแต่ละกิโลค่อยๆทำความเร็วขึ้นเรื่อยๆนะฮะเนี่ย เพื่อนๆลองดูนะฮะ กิโลสุดท้ายเนี่ยที่จริงมันร้อนและเหนื่อยนะครับเพราะว่าผมวิ่งรวดเดียวเนี่ย ถ้าเป็นรองเท้าคู่อื่นเนี่ยอย่าง Saucony Pro หรือว่าเป็น Tempo Next เนี่ย Nike Tempo เนี่ย มันไม่น่าจะพาผมไปกิโลที่ 5 ที่เพจ 4.04 ได้นะครับ เมื่อกี้ตอนผมวิ่งเนี่ยผมรู้แล้วล่ะว่ามันใกล้ครบ 5 กิโลผมลองเหลือบดูนาฬิกาแวบหนึ่ง ปรากฏว่า KungfuPro พาผมลงไปที่เพจ 3.57 ได้นะครับ คือ ปกติรองเท้าคู่อื่นเนี่ยที่มันจะพาผมไปที่ความเร็วที่ว่าได้เนี่ย มีคู่เดียวฮะ Nike Next Percent เท่านั้นนะฮะ ที่เราก็ทราบกันอยู่ถึงประสิทธิภาพของมันฮะ ดังนั้นเนี่ย ไอ้เจ้า กังฟูคู่นี้เนี่ยโอ้โห เป็นรองเท้าที่เอามาใส่ซ้อมทำความเร็วได้ดีนะฮะผ่านไปวันนี้เนี่ยรวมกันวิ่ง 5K วันนี้ด้วยนะครับก็ 30 กิโลยังไม่พบว่า พื้นยางด้านล่างจะสึกนะฮะเรียกว่าทนทานพอสมควรนะครับ กับราคาที่ได้มา ไม่เกิน 4,500 นะฮะแล้วแต่ช่วงโปรโมชั่นนะครับผมว่ามันค่อนข้าง work นะฮะ ทำเอาผมลืม Saucony Pro Speed Nike Tempo ไปเลยนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ลืมย้ำบอกเพื่อนๆ เวลาผมใส่ KungfuPro มาเมื่อไหร่เนี่ย ถ้าผมวิ่งตอนเย็นอากาศร้อนๆเนี่ย มันมักจะ ทำให้ผมยางแตกนะฮะ ก็คือ มันจะพาให้ผมวิ่งเร็ว แล้วก็พอวิ่งเร็วปุ๊บ มันเลย ร้อนนะฮะ ถ้าผมไม่ control ตัวเองให้อยู่ใน pace สบายๆ เช่น 4.50 5.0 เนี่ย วิ่งได้สัก 3-4 กิโลมันก็จะร้อนแล้ว แล้วก็อยากจะพักละนะฮะ ถ้าไม่ได้ตั้งใจที่จะ tempo วันนั้นเนี่ย คือมันจะวิ่งเพลินวิ่งสนุกพาเราไปเร็ว เป็นรองเท้าที่ ผมว่ามันก็เหมือนกับรองเท้าที่มัน โกงนะ โกงหน่อยๆเหมือน Next Percent นะฮะ ผมไม่ได้อวยรองเท้าคู่นี้เกินไปนะ ไม่ได้สปอนเซอร์อะไร แต่ว่ามันดีมากเพื่อนๆที่อยากมีรองเท้าใส่ซ้อม สักคู่ที่ราคาไม่แพงนะครับ ถ้าได้ราคาดีๆเนี่ยผมว่าจัดนะฮะ ตอนนี้เนี่ยมีสี เขียว ปิโกโลฮะ สีส้มโกคูออกมาใหม่นะครับ สวยงามทีเดียวนะฮะ นะครับ วันนี้ก็ฝากเพื่อนๆกด ไลค์นะฮะ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จบสำหรับการรีวิว KungfuPro และเดี๋ยวเร็วๆนี้นะฮะจะมี การรีวิวในอีกรูปแบบหนึ่ง ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะฮะ เร็วๆนี้มาแน่นอนนะครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆครับ